สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานเกี่ยวกับการเปิดไทม์ไลน์ของแต่ละท่านนะครับ แต่ละท่านคงมีโทรศัพท์ที่เป็นสมาร์ทโฟนนะฮะใช้การติดตามตัวได้เลยนะครับ เราสามารถใช้แอปตัวนี้เพื่อดูไทม์ไลน์ว่าเราไปไหนมาบ้างย้อนหลังไปได้หลายๆเดือนนะฮะ เพื่อไว้สำหรับจุดเสี่ยง เพื่อเราติดเชื้อโควิดหรือว่าไว้ดูไทม์ไลน์ต่างๆครับ เผื่อมีใครถามหา เผื่อเราจำไม่ได้ครับว่าวันนี้เราไปไหนมา เรามาเริ่มต้นการเข้าแอปก่อนเลยนะครับ โทรศัพท์สมาร์ทโฟนทุกรุ่นเดี๋ยวนี้จะมีโปรแกรมนี้เลยนะฮะเราจะต้องปักหมุดไว้ทุกครั้งเลยนะครับเนี่ยฮะปักหมุดตำแหน่งที่ตั้งของเราเปิดไว้ตลอดเวลาเลยครับ แล้วเข้าไปที่ Google Map ครับ ถ้าเราไม่ได้โหลดแอปมาเราก็ค้นหาใน Google ได้เลยครับ ค้นหาคำว่า Google Map ครับ Google Map แล้วค้นหาครับ มันจะขึ้นมา Google Map ครับเนี่ยเราก็กดเข้าไปซ้ายมือนะฮะ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะโชว์ว่าเราไปที่ไหนมาบ้างนะครับ หน้าตาแผนที่มันจะลิงก์กับดาวเทียมไว้ครับ แล้วด้านล่างสุดครับจะมีแถบนะฮะว่าเราไปไหนไปบันทึกเราเข้าไปที่บันทึกนะฮะ บันทึกแล้วเลื่อนขึ้นด้านบนนะฮะ ลงไปอ่านบรรทัดสุดท้ายนะฮะ ซ้ายมือสุดคำว่า ไทม์ไลน์ ครับ กดเข้าไปเลยครับ วันนี้ไปไหนมานะมันจะบอกเลยนะฮะว่าเราเดินทางไปไหนขับรถกี่กิโลด้วยรถเครื่องรถยนต์เนี่ยแล้วมันก็จะมีแผนที่บอกนะฮะเนี่ยเราไปไหนมาระยะทางกี่กิโลจากไหนไปไหนนะฮะวันนี้เนี่ยฮะโดยคร่าวๆครับนะฮะถ้าเราจะดูย้อนหลังนะฮะเราจะดูย้อนหลัง เข้าไปกดที่ลูกศรด้านบนสุดเลยนะครับเนี่ยฮะมันจะถามหาวันที่นะฮะวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ที่สีฟ้าฟ้านะฮะสีน้ำเงินนี้คือวันที่วันนี้นะฮะถ้าเราจะดูย้อนหลังวันที่ไหนเราก็กดเข้าไปดูวันที่สี่นะครับ กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะค้นหาเนี่ยฮะเราก็เลื่อนหาได้เลยครับว่าเราไปไหนมาบ้าง เนี่ยฮะไว้เป็นประโยชน์สำหรับ มีคนถามหาไทม์ไลน์ครับว่าเราไปไหนมาบ้างครับ ช่วงเวลากี่โมงกี่นาที ไปไหนยังไงฮะประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะเราสามารถดูได้ครับ เนี่ยครับ ออกมาออกมาครับฝากด้วยครับคลิปสั้นๆครับ ทุกคนใช้ได้ครับ เนี่ยฮะ ฝากด้วยครับ